ดูข้อสาม ข้อสามบอกว่าสาร A ห้า ซี เอ็ม กำลังสามละลายอยู่ในสารละลายปริมาตร สองร้อยสี่สิบห้า ซี เอ็ม กำลังสามนะครับ จงหาว่าสารละลาย A จะมีความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์ weight by เออโทษที volume by volume นะครับ ข้อนี้ตัวเลขเหมือนกับจงใจจะให้หลอกเราเนาะ บางคนแบบเอา ห้า มาบวก สอง สอง สี่ ห้า เพื่อให้เป็น สองร้อยห้าสิบ ตัวเลขสวยมาก ถูกไหม แต่อย่าลืมนะว่าข้อนี้มันอยู่ในไหนละ A อยู่ในสารละลาย สอง สี่ ห้า แล้วถูกไหม แสดงว่า สอง สี่ ห้า เกิดจากการเอา A ปริมาตร ห้า ห้า ซี เอ็ม กำลังสามไปบวกกับ ปริมาตรของตัวตัวทำละลายละถูกไหม ดังนั้นเราใช้ สอง สี่ ห้า ได้เลยได้เลยนะครับนะ ถ้าใช้สูตรก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ volume by volume ก็คือเท่ากับ ห้า หาร สอง สี่ ห้า คูณ หนึ่งร้อย ถูกไหม ก็ได้ สองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเทียบล่ะ ถ้าเทียบก็บอกว่าในสารละลาย สองร้อยสี่สิบห้า มีตัว A อยู่ ห้า ถ้าร้อยเป็นเท่าไหร่ ถูกไหมแค่นั้นเองนะครับ
ไม่มีหรอ
ข้อสี่ สาร B ยี่สิบ ซี เอ็ม กำลังสามละลายในแอลกอฮอล์ แปดสิบ ซี เอ็ม กำลังสามความเข้มข้นเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรเป็นเท่าไหร่บางคนมองออกปุ๊บตอบเลย ยี่สิบ ถูกไหมเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเอา ยี่สิบ ไปบวก แปดสิบ มันก็คือสารสารละลายถูกไหมมันได้ หนึ่งร้อย พอดีถูกไหมใช่ป่ะมันก็คือค่าร้อยละเลย ถูกไหมดังนั้นหมายความว่าสารละลายหนึ่งร้อยจะมีแอลกอฮอล์จะมี B อยู่เท่าไหร่ ยี่สิบ ก็ตอบเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ถ้าสมมติว่ายังไม่คล่องใช้สูตร เปอร์เซ็นต์ volume by volume ก็เท่ากับ ยี่สิบ หาร หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อย ก็ตอบ ยี่สิบ ถ้าเทียบล่ะร้อยมี ยี่สิบ ร้อยมีเท่าไหร่อย่างเงี้ยปัญญาอ่อนมากเนาะก็เป็นเท่าไหร่เป็น ยี่สิบ นะครับแค่นั้นเองนะ ต่อไปข้อห้านี่ไงเมื่อกี้ถกเถียงกันข้อห้าถูกไหม กฎ เอช สอง เอส โอ สี่ จะละลายอยู่ในสารละลาย
อันมึงขี่
กี่ ซี เอ็ม กำลังสามแสดงว่าตรงนี้ก็คือถามตัวอะไร ตัวละลาย ถูกไหมถามตัวละลายที่อยู่ในสารละลายเนาะ ถ้าสารละลายเนี้ยเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรมีจำนวน สองร้อย ซี เอ็ม กำลังสาม สิบเปอร์เซ็นต์ ในโดยปริมาตรหมายความว่าในสารละลายหนึ่งร้อยมี เอช สอง เอส โอ สี่ ละลายอยู่เท่าไหร่ สิบ สองร้อย ก็ต้องเป็นกี่เท่า สองเท่าก็เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบ อ่ะถ้าใช้สูตรก็ตั้งเนาะสิบเท่ากับ x ก็คือปริมาตรตัวอะไร ตัวละลายหารเท่าไหร่
ตรวจให้
ปริมาตรสารละลายถูกไหม ปริมาตรสารละลายเราคือสองร้อยถูกไหม เนาะตามโจทย์ให้มา คูณหนึ่งร้อยก็แก้สมการออกมา x เป็นยี่สิบอ่ะถ้าเทียบก็ร้อยมีสิบ สองร้อยมีเท่าไหร่ ก็ตอบยี่สิบ ซี เอ็ม กำลังสามนะครับถูกกันไหมน่าจะถูกกันหมดแหละ
รูบี้รูบี้ รูบี้
ถูกไหมเราผิดตรงไหน
ติดน้ำไหม
รูบี้
ยี่สิบยี่สิบ ทับทิมอ๋อเจอแล้ว อ้าวอี
ข้อหก
อ๋อรู้เลย
ชั่งโซเดียมคลอไรด์มา
เขย่าเซียมซีเดี๋ยว
ห้าสิบ กรัม เพื่อใช้เตรียมสารละลายให้มีความเข้มข้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ weight by volume จะได้สารละลายปริมาตรเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นหน่วย weight by volume นะครับ ก็ถ้าใช้สูตรนะครับ ความเข้มข้นก็คือ ยี่สิบ เนาะเท่ากับ
อยากกินกาแฟ
มวล มวลตัวละลายก็คือ ห้าสิบ หารด้วยปริมาตรสารละลายนะครับ ก็คือค่า V เนาะ
บอกว่าอยากกินโค้ก
คูณ หนึ่งร้อย V ออกมาก็เป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ
กินไปคนเดียว
ถ้าเทียบเป็นไง เทียบตรงนี้เราเราหาอะไร เราหาปริมาตรสารละลายถูกไหม เราก็บอกว่า เอ็น เอ ซี แอล เท่าไหร่
ปากกาก็ใช่
เอ็น เอ ซี แอล ยี่สิบ อยู่ หรือว่าเตรียมสารละลายได้เท่าไหร่
มันไม่สวย
เอ็น เอ ซี แอล ยี่สิบ เตรียมสารละลายได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อย ใช่ไหม แต่เรามี เอ็น เอ ซี แอล เท่าไหร่ ห้าสิบ ก็เตรียมได้ สองร้อยห้าสิบ นะครับ จาก ยี่สิบ มา ห้าสิบ เพิ่มขึ้น สองจุดห้า อย่างเงี้ย นะ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ทันกันไหม ข้อนี้ทันเนาะ หลังๆมาเริ่มจับจุดได้ไหม ไม่ยากนะ ข้อเจ็ด อ่ะ ยังไม่เสร็จครับ
เออเราเราเราจิวว่าหน้าเราตัวก็ไข่ชาบูเฮ้ยจริงเหรอ
ใส่สูตรเนาะ
ต่อไปนะครับ ข้อเจ็ด
สุดสวย เราสี่สิบป่ะใช่เลย
นำสาร เอ็น เอ เอช เอ็น โอ สาม นะครับ กรดไนตริกนะครับ
ก็
มา หก ซี กำลังสาม ทำให้เป็นสารละลายที่มีความเข้มข้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรจะได้สารละลายปริมาตรเท่าไหร่นะครับ นะ จะได้สารละลายปริมาตรเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าใช้สูตรก็ สิบห้า ก็เท่ากับปริมาตรตัวถูกคือ หก เนาะ หารด้วยปริมาตรสารละลายคูณ หนึ่งร้อย นะครับ เราหาปริมาตรสารละลายคือหาค่า V นะครับ ก็ได้ สี่สิบ ถ้าเทียบก็บอกว่าเท่าไหร่ครับ ไนตริกเท่าไหร่ สิบห้า เตรียมสารละลายได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อย ถูกไหม ถ้าเรามีไนตริกเท่าไหร่ หก มันต้องน้อยกว่าเท่าไหร่ น้อยกว่า หนึ่งร้อย แน่นอนครับเนาะ ถ้าเรามีไนตริก หก จะเตรียมได้เท่าไหร่ ก็ตอบ สี่สิบ ซี เอ็ม กำลังสามนะครับ
ครับ
ทันไหมหนูทันไหม ทันนะ
ทำไมเทียบไม่เป็นกันอะ หนูใช้สูตรไม่เป็น
ข้อแปด อ่ะดูข้อแปดนะครับนะ ข้อแปดบางคน
อ๋อครูเขียน
ก็คือตัว
อ่าทุกคนดูข้อแปดข้อแปดบอกว่า สารละลาย เอ็น เอ ซี แอล เข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลเปอร์เซ็นต์โดยมวลก็คือ weight by weight นะปริมาตรหนึ่งร้อย ซี เอ็ม กำลังสามหมายความว่าตอนนี้เรามีสารสารละลายปริมาตรเท่าไหร่หนึ่งร้อย ซี เอ็ม กำลังสามถูกไหม
สั้นนิดเดียว
เขาถามว่าสารละลายตัวนี้จะมี เอ็น เอ ซี แอล อยู่กี่กรัมนะครับ ให้มาหน่วย ซี เอ็ม กำลังสามแต่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์อะไรเปอร์เซ็นต์ weight by weight มานะครับต้องให้ความหนาแน่นมาไม่งั้นทำไม่ได้นะครับเนาะ กำหนดให้ D ของสารละลายเท่ากับ หนึ่งจุดสอง กรัมต่อ ซี เอ็ม กำลังสาม
ไม่ต้องมา
D ตรงนี้เป็นของใครเป็นของสารละลายก็ต้องใช้เปลี่ยนอะไร สารละลายเท่านั้นถูกไหม
พี่เนาะ
อ่ะใช้สูตรนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนปริมาตรสารละลายหนึ่งร้อย
พี่
ซี เอ็ม กำลังสามเนี่ยให้เป็นน้ำหนักซะ
ที่ได้คุยกันไหม
เราก็จะรู้ว่ามันหนักเท่าไหร่โดยใช้ความหนาแน่นเนาะ จาก D เท่า M ส่วน V เพราะเนี่ย ก็แทนค่าไป หนึ่งจุดสอง ก็เท่ากับ M หารร้อยตอนนี้เรามีปริมาตรเท่าไหร่หนึ่งร้อยถูกไหม
แอบไหน
ก็ได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแสดงว่าหนึ่งร้อยยี่สิบตรงนี้คือมวลของใคร สารละลายหมายความว่าสารละลายหนึ่งร้อย ซี เอ็ม กำลังสามเนี่ยถ้าเอาไปชั่งจะหนักเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมถูกไหม นะไม่งงนะเพราะเนี่ยถ้าเราใช้สูตรก็บอกว่าอ่ะมันให้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลเห็นไหมตอนนี้เราได้มวลสารละลายละถูกไหม เราก็แค่หามวลของอะไรตัวอะไรตัวละลายสิบก็เท่ากับ G หาร หนึ่งร้อยยี่สิบคูณร้อยเพราะ G ก็เท่ากับสิบสองกรัม เห็นไหมถ้าเทียบ ถ้าเทียบล่ะหนึ่งหามวลสารละลายหนึ่งร้อย ซี เอ็ม กำลังสาม นะ จาก หนึ่งกรัมต่อ ดี เอ็ม กำลังสามนะครับหนึ่งกรัมต่อ ซี เอ็ม กำลังสามเนี่ยหมายความว่าไง หนึ่งจุดสอง โทษที หนึ่งจุดสอง กรัมต่อ ซี เอ็ม กำลังสามเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง กรัม หนึ่ง ซี เอ็ม กำลังสามหมายความว่าสารละลายหนึ่ง ซี เอ็ม กำลังสามหนักเท่าไหร่ หนักหนึ่งจุดเท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง กรัมทันไหม หนึ่งจุดสอง กรัมต่อ ซี เอ็ม กำลังสามอันนี้ไม่ใช่ความเข้มข้นนะความเข้มข้นกับความหนาแน่นต่างกันนะ บางคนบอกว่าไงรู้ไหมอ่ะบางคนพี่เคยถามนะ ความหนาแน่น หนึ่งจุดสอง กรัมต่อ ซี เอ็ม กำลังสามหมายความว่าไงมันบอกมันบอกว่างี้ ในสารละลายหนึ่ง ซี เอ็ม กำลังสาม มี เอ็น เอ ซี แอล หนึ่งจุดสอง กรัมเนี่ยอันนี้ผิดเลย ถ้าเราบอกว่าในสารละลายหนึ่ง ซี เอ็ม กำลังสาม มี เอ็น เอ ซี แอล หนึ่งจุดสอง กรัมเนี่ยอันนี้มันคือความเข้มข้นแต่ความหนาแน่นหมายหมายความว่า ถ้าเอา เอ็น เอ ซี แอล หนึ่ง ซี เอ็ม กำลังสามไปชั่งจะหนักเท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง กรัมนี่คือความหมายหรือถ้าพี่เอา เอ็น เอ ซี แอล หนึ่งจุดสอง กรัมไปหาปริมาตรมันจะได้ปริมาตรเท่าไหร่ หนึ่ง ซี เอ็ม กำลังสาม ถูกไหม มันคนละอย่างกันนะ ความเข้มข้นกับความหนาแน่นไม่ใช่ตัวเดียวกัน หนูจำไว้เสมอนะ ดังนั้นถ้าเทียบพี่ก็บอกว่าสารละลายหนึ่ง ซี เอ็ม กำลังสามหนักเท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง กรัม แต่พี่มีสารละลายเท่าไหร่
อะไร
สารละลายหนึ่งร้อย ซี เอ็ม กำลังสามก็ต้องหนักหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม จากนั้นพี่ก็หามวล เอ็น เอ ซี แอล ถูกไหม ก็จากเปอร์เซ็นต์ weight by weight มาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าถ้าสารละลายหนึ่งร้อย กรัมเนี่ยจะมี เอ็น เอ ซี แอล เท่าไหร่ สิบ ถูกไหม หนึ่งร้อยยี่สิบ เพิ่มมากี่เท่า เพิ่มมา หนึ่งจุดสอง เท่าใช่ไหม
น่าเขิน
X ก็ต้องเป็น สิบสอง กรัมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ
ลงมากู
อ่ะ เดี๋ยวข้อเก้า
แป๊บเดียวนะ
มึงสบายเลย
อืมคุยเลย พูดเหี้ยอะไร เขินมาก
เออวันนี้หนูปิ้งอะไรแก
ทำข้อเก้าข้อสิบ สองข้อแล้วเดี๋ยวเลิกเลยนะครับนะ ข้อเก้าข้อสิบนะ อ่ะทำข้อเก้าเลยนะครับ